โรงแรมหนึ่งที่ใหญ่เนาะใส่หมูอ่อน ตัวมีสปาเกตตี้เนาะไก่ลาดเนาะเนี่ยเนาะ ตัวใหญ่30เนาะมาข้าว ตอนนี้เส้นทางอยู่เลียบแคมแม่น้ำคองอยู่จุดใจกลาง นครหลวง Vientiane นี้เพิ่นก็ปูซีเมนต์เนาะ ตามที่ฮู้นี้เพิ่นปูไปฮอดแถว บ้านซี่ไข่เพิ่นแล้วเนาะ แล้วก็เพิ่นก็จะมาตั้งโรงแรมใหม่เนาะขึ้นอยู่แคม แม่น้ำคองนี่เนาะ โรงแรมใหม่เพิ่นหาก็เปิดเนาะเอสตินโฮเทลเนาะตอนนี้เนาะ ซึ่งก็เป็น อีกโรงแรมหนึ่งที่ใหญ่ เนาะอยู่ที่ นครหลวง Vientiane นี่เนาะ นะซึ่งว่าอยู่ถึงพุ่นเนาะจะมีดาดฟ้าเนาะ สามารถขึ้นไป เนาะกินข้าวหรือว่า กินเหล้ากินเบียร์แล้วก็ชมวิว แม่น้ำคองยามแลงเนาะงามเลยนี่เนาะ นึกว่าตอนนี้อยู่จุดใจกลางนครหลวง Vientiane ก็มีหลายๆจุดเนาะเพิ่นก็มีการบูรณะ แล้วก็สร้างตึกใหม่ขึ้นมาเนาะ ส่วนล่างก็จะเป็นโรงแรม สบายดี <laughs> จะเป็นโรงแรมแล้วก็จะเป็นสถานที่ อื่นๆอีกเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์นะตัวนี้ซึ่งว่าเพิ่นก็ตั้งขึ้นก็ เปิดโดดแล้วตอนนี้เนาะ ก็จะมีหลายๆคนเนาะเพิ่นก็มาพากันมาย่างเนาะออกกำลังกาย นะบางคนเพิ่นก็ย่างไปที่ ตลาดกลางคืนพุ่นเนาะแถวสวนเจ้าอนุวงศ์
เยี่ยมมากมากิน ร้านนี้ ที่คนห้าที่
ตอนนี้ก็จะสะดวกสบายแล้วเนาะจะเป็นทาง ซีเมนต์เนาะในเมื่อก่อนเนี่ยเป็นทางขี้ดินเนาะมาแถวนี้ก็จะเปลี่ยวๆ นะ ตอนนี้ก็จะบ่เปลี่ยวแล้วเนาะเพิ่นก็มาตั้งโรงแรมขึ้นเนาะก็เฮ็ดทางดี สัญจรไปมาสะดวกสบายแล้ว ในอยู่นี่มันก็มีค่ายปิ้งเนาะอยู่นี่เนาะ มีปิ้งเนาะ ปิ้งในไก่ไต่ไก่ปีกไก่อยู่นี่เราสามารถมานั่งชมวิว นี่เนาะชมวิวอยู่ แคมแม่น้ำคองนี่ ตอนแรกนี่บรรยากาศจะดีเนาะจะมีลมพัดมา พัดมา เย็นๆเลย อยู่ตัวหน้านี่ก็เป็นอีกตึกหนึงเนาะเพิ่นสร้างขึ้นมาเนี่ย ตัวนี้บ่แน่ใจคือกันเนาะว่าจะเป็น โรงแรมหรือว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์เนาะตัวนี้เนาะ ก็ใหญ่พอสมควรเนาะ นะครับข้ามไปเบื้องนั้นก็จะเป็นฝั่งไทยแล้วนะ เนาะอยู่แถวจุดแคมของนี่เนาะมันก็จะมีบ่อน ให้กินข้าวอยู่นี่เนาะจะมี พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็มาขายเป็นประเภทอาหารอยู่นี่เนาะสามารถมานั่งกินอยู่นี่ได้เนาะ สำหรับบอนนี้เพิ่นก็ ย้ายมาตั้งใหม่เนาะซึ่งว่าแต่กี้จะบ่มีอยู่นี่เนาะ เดี๋ยวจะพามาเลาะเบิ่งเนาะว่าจะมีหยังแด่เนาะอาหารการกินอยู่นี่ มันจะมีค่ายเป็นพวกน้ำแต่เนาะ อันนี้ครัวมีเนาะนี่เนาะ ครัวมีจะมีทะเลเนาะมีกุ้งเนาะมีต่ำเนาะมันจะมีต่ำทะเลเนาะนี่เนาะ ต่ำทะเลต่ำบักฮุง จะมีปิ้งแดเนาะ มี อันนี้เป็นลูกชิ้นอันนี้ มีลูกชิ้น นะ มีลูกชิ้นมีตำมีปิ้งนะแบบกินเบาๆนะอย่างนี้เนาะ อันนี้ปิ้งไก่นะ ปิ้งไก่ตำบักฮุง อันนี้ มีปิ้งมีไข่อันนี้ไข่ลูกนะนี่นะ ไข่ลูก มีน้ำปั่นเลยเนาะฮ้อนๆจะกินน้ำปั่นเย็นๆนะ แซ่บเลย อันนี้เห็นปิ้งนะเนี่ยนะ ปิ้งในไก่เนาะมีปิ้งเอ็นนะ มันก็จะมีจุ่มแน่เนาะอยู่นี่เนาะจะมีหลายๆคนก็มานั่งกินเนาะจุ่มเนาะ อันนี้เป็นซูชินะเนี่ยตาแซ่บเลยเนาะ ซูชิ อันนี้ปลาแซลมอนนะเนี่ย ปลาแซลมอน สบายดี ปิ้งปลาหมึกนะนี่นะ ปิ้งปลาหมึกนะแต่แซ่บเลยเนาะ ปลาหมึก อันนั้นนี่มีต่ำนะเนี่ยมันมีห้อยแข็งอันนี้นะ อันนี้ห้อยแข็งแล้วอันนี้มันยังไงเนี่ย
ยำก็มี หอยนางรม
หอยนางรมเนาะมีต่ำเนาะเนี่ย อันนี้เป็นกุ้งเนาะเนี่ย กุ้งมีห้อย นะกุ้งห้อยจิ้มห้อยแซ่บเนาะ อันนี้ขนมนะนี่เนาะ ขนมนะขนมบ้าบิ่นบ้า บ้าบิน <laughs> อันนี้ปลาหมึกเลยนะ ปิ้งเนาะแซ่บเนาะ <laughs> มีกุ้งมีหยังเนาะก็มาสั่งแล้วมันจะปิ้งให้เนาะปิ้งให้สดๆเนาะจะมี อาหารการกินไล่เนาะอยู่นี่เนาะเพิ่นมา จัดแจงแล้วก็ตั้งขึ้นใหม่เนาะอยู่นี่ จะมีปิ้งอะไรนี่มีปิ้งไก่ปิ้งอย่างอยู่นี่เนาะก็จะมีโต๊ะให้นั่งเนาะสามารถมานั่งเนี่ยเนาะ มีปิ้งไส้หมูเนาะไส้หมูอ่อน แซ่บเลย นะจะมีหลายๆคนเนาะตอนแรงที่มันก็จะพากันเนาะ มานั่งอยู่จุดนี้เนาะมาเลาะ ตลาดกลางคืนเนาะเพิ่นก็จะพากันมานั่งกินข้าวเนาะมีปิ้งปลา ปิ้งปลาปิ้งซีนหมู นะมีปิ้งไก่ยังไล่เลยเนาะ อาหารมีหลากหลายเนาะมีปิ้ง มีอย่างหลายเลยเนาะก็จะมีโต๊ะเนาะโต๊ะให้นั่งเนาะ สะดวกสบายเลยเนาะไปซื้ออาหารมาก็จะมานั่งกิน อยู่นี่เนาะ ก็จะมีหลายๆคนเนาะรวมทั้งนักท่องเที่ยวหรือว่า จะมี ผู้คนอยู่ภายในนครหลวงเวียงจันทน์นี่ เนาะก็จะพากันมานั่งที่นี่ อันนี้ก็จะเป็นยำจีนนะนี่ใช่ยำจีน แซ่บคือกันเนาะครับมักเผ็ดเนาะรสจัดเลยเนาะ ยำจีนนะ จะไล่ผู้หญิงเราจะมากินยำจีนอันนี้ปิ้งจีน ปิ้งจะมีบาร์บีคิวด้วยนะปิ้งบาร์บีคิว แซ่บเลยนะ มีค่ายน้ำค่ายน้ำปั่นเนาะ น้ำเย็นๆ นี่นะ ละลายเลยเนาะ อยู่นี่จะเป็นพวก เส้นอันนี้นะอันนี้คั่วนะคั่วเฟอนะ เฟอแล้วก็มี ก็แซ่บเลยเนาะ ในเมื่อก่อนนะพระเจ้าไป หุ้มกันอยู่ที่ซีห้อมเพิ่นเนาะหลังจากที่ว่าซีห้อมเพิ่นมีการจัดสรรใหม่เนาะ หลายๆคนก็น่าจะย้ายมาอยู่นี่เนาะ แต่ว่าได้ยินว่าอยู่แถวซีห้อมมันก็ยังมีค่ายอยู่ อันนั้นจะมีนะครัวร้อนนะ ผัดไทยมี พวกมีสปาเกตตี้อย่างนั้นหลายเลยข้าวผัดแดงเนาะ สามารถมาเลือกซื้อได้นะอันนี้เป็น ข้าวมีข้าวขาหมูด้วยเนาะ ข้าวขาหมู อันนั้นมีจีนลูกซีนนะนี่นะ จีนลูกซีนแซ่บเลย นอกจากที่เพิ่นพากันไปขายอยู่ทางไหนพุ่นเนาะมันก็จะมีขายอยู่ทางนอกนี่มันจะใส่ล้อเนาะตัวนี้เนาะ ใส่ล้อมาขายจะมีน้ำเนาะน้ำเย็นๆเนาะมีหลากหลายเลย มีน้ำมะพร้าวเนาะหลายๆเนาะ น้ำเส้ากล้วยอ๋อเนาะ น้ำมอน้อยยังหลายๆอย่างเลยนี่เนาะน้ำเย็นๆเนาะอากาศร้อนกินแซ่บเนาะ นั่นก็จะเป็นแบบว่าขายน้ำขายอาหารการกินแบบบ้านๆเนาะนี่ นี่ปลา หมึกเลย ปลาหมึกเนาะ ใหม่ๆเลยเนาะจะปิ้งให้ มันฮ้อนเลยนี่เนาะ แต่แซ่บเลยเนาะนี่เนาะ ก็ใส่ผักใส่ล้อนะขายอยู่นี่เนาะ แล้วมันก็จะขายฮอดประมาณ 9 โมง 10 โมงตอนแรงนี่เนาะ ก็จะมีซาลาเปาแดงนะเนาะซาลาเปา แต่ที่ว่ามีอาหารการกินหลากหลายเลยเนาะ อยู่นี่ อันนี้ปิ้งไก่นะนี่เนาะ
ไก่ลาด
ไก่ลาดเนาะเนี่ยโอ้แต่แซ่บเลยเนาะ
ไก่ลาดแซ่บ
แซ่บปิ้งโตเท่าได้เนี่ย
ตัวละ 99,000 กีบ
เพราะว่าอยู่ไทยเขายังเฮ็ด
โตละ 99โตละ99
เสียบใส่
บาทกีบเนาะไก่ลาดเนาะเนี่ยเนาะ
สแตนเลส
ปิ้งฮ้อนๆสดๆนี่เลย
มันโมเมนต์ดอกตัวนั้นนะ
<laughs> นี่เนาะตาแซ่บเลยเนาะ
ผ้าละส้ม
ปิ้งไก่ลาด อันนี้จะเป็นไข่ลูกเนาะนี่เนาะไข่ลูก จะมีไข่มะพร้าวได้เนาะนี่เนาะ
แม่นมะพร้าวตำมะพร้าวเผา
ข้าวอันนี้มะพร้าวยังไง ข้าวหอมเบาเลยเนาะ
แม่นแหละเป็นมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวเผาตัวนี้มะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวสด
ข้าวหอม โอ้ตัวนี้เผาอ่ะเนาะ
เจ้าตัวนี้เผาเจ้า
ตัวนี้เผาอ่ะ
เลย
แล้วตัวนี
ตัวนี้เป็นมะพร้าวสด้
สดนะตัวสดนี่หน่วยเท่าได้นะ
แม่นมะพร้าวน้ำหอมคือกันเจ้า ตัวนี้30ตัวใหญ่นี่เจ้าตัวนี้25,000ตัวนี้นี่40มะพร้าวเผาตัวใหญ่สุดเนาะตัวนี้30เจ้า
ตัวน้อย 25เนาะ
เลย25,000
ตัวน้อย25ตัวใหญ่30เนาะมะพร้าวสดเลยเนาะนี่เนาะ
ว่าตัวนี้หันขั้นเป็นมะพร้าวธรรมดาแล้วนี่หันแล้วแม่นตัวนี้20 25 30 35ใหญ่สุด
20 25 30 โอเค
เลยแม่นแหละเจ้าให้กับใส่มักใส่ง่ายจะถือกว่ามะพร้าวน้ำหอมหน่อยนึง
อันนี้นะตาแซ่บเลย ตัวนี้มะพร้าว
มะพร้าวน้ำหอมเจ้า
น้ำหอม น้ำหอมอ่ะ
เลย เป็นมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าว
โอเค มะพร้าวน้ำหอมเนาะตัวนี้ธรรมดา
บ้านเฮา เลย
มะพร้าวบ้านเฮา
เลย
นี่เนาะตาแซ่บเลยเนาะมะพร้าวเนาะ
แบบนี้ อันนี้หน่วย 25,000มะพร้าวสิมันคล้ายๆเดียวกับมะพร้าวน้ำหอมแต่มันบ่แม่น
สดเลยเนาะ โอเค คล้ายๆเดียวกันเนาะโอเคนะ
คล้ายๆแต่ว่าบ่แม่น
<laughs> ได้ให้บ่แม่นเนาะหน่วยน้อยเนาะไอ้น้องมะพร้าวสดเนาะอยู่นี่เนาะ
เจ้า เจ้า เจ้า
อันเนี้ย ถือว่ามีอาหารการกินหลายเลยที่ว่าเพิ่นมาขายอยู่จุดนี้เนาะ